มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูปรีชาหิ้วกาแฟพร้อมด้วยข้าวผัดมอบให้ทนายตั้มและภรรยา ปัดซ้ำเติม แต่มาด้วยกัลยาณมิตรที่ดี วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบังคับการปราบปรามนายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าคุณครูปรีชา คู่คดีหวย สามสิบ ล้าน เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน บกปปป เพื่อคัดสำนวนคดีหวย สามสิบ ล้านนะคะพร้อมทั้งนำกาแฟและข้าวผัดมาเยี่ยมนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม และนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยา สองผู้ต้องหาคดีที่นางสาวจตุพรอุบลเลิศ ร้องเอาผิดกรณีเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท นายปรีชากล่าวว่าวันนี้ตนเองมาตามนัดที่พนักงานสอบสวน นัดตนมาคัดสำนวนคดีหวย สามสิบ ล้าน โดยเป็นคดีตั้งแต่ปี หกสิบ ซึ่งคดีดังกล่าวเป็นคดีที่ตนเคยร้องทุกข์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งทนายตั้มเป็นทนายให้กับร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล หรือว่าหมวดจรูญ แต่ตัวทนายตั้มมาล้วงความลับจากฝั่งตน โดยอาศัยความเป็นคนซื่อๆของตน และตนเชื่อว่ามีการซื้อสำนวนคดีกันเกิดขึ้นก่อนแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่กรณีได้เอกสารสำนวนคดีนี้มาเชื่อว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องบังเอิญที่ทนายตั้มจะถูกนำตัวมาฝากขังที่ศาล ตนจึงนำข้าวผัดและกาแฟมามอบให้ทั้งทนายตั้มและภรรยาด้วย ยืนยันว่ามาด้วยกัลยาณมิตรที่ดีและความเป็นพี่น้อง จึงมาส่งกำลังใจให้กับทนายตั้มและภรรยาให้สู้เต็มที่ และเป็นกำลังใจให้กับเจ๊อ้อยด้วยเพราะว่าตนกับเจ๊อ้อยถูกกระทำไม่ต่างกัน ยืนยันไม่ได้มีความเจ็บช้ำ กับทนายตั้มและไม่ได้มาเยาะเย้ย แต่เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ทั้งนี้อยากฝากสภาทนายความให้ตรวจสอบมารยาททนายความของทนายตั้มด้วย และอยากจะขอให้ทุกคนที่มีคดี รวบรวมพยานหลักฐานไว้ให้มากที่สุดและเก็บไว้ที่ตัวเองอย่าไว้ใจใคร พนักงานสอบสวนนัดตนมาวันนี้ยิ่งกว่าความบังเอิญ แต่เป็นฟ้าลิขิตถือว่ามารับน้องห้องเดียวกัน โดยตอนที่ตนเองโดนจับที่โรงเรียนทนายตั้มเคย บอกว่าล้างคุกรอแล้ว ในวันนี้ก็อยากจะบอกทนายตั้มเหมือนกันว่าล้างคุกรอแล้วเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ